ศึก ONE Fight Night ศึก ONE ใหญ่มีนักชกไทยไปถึง หก คนเลยครับ ก็ปรับเปลี่ยนใหม่ครับ จัดเต็ม หก ตัวแทนนักชกไทย แท็กทีมลุยศึกใหญ่ ONE Fight Night ยี่สิบสี่ ครับ คู่เอกของศึกนี้ก็จะเป็นจาเรตเจอกับทางกุสตาโวครับ เป็นการชิงแชมป์โลก เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นสตอมเวทเฉพาะกาลชกกันเสาร์ที่ สาม สิงหาตามเวลาประเทศไทยนะครับ ก็จะเป็นช่วงเช้าสัก เจ็ดโมงเช้าเริ่มกันตรงนั้น พูดถึงคู่นักชกไทยเลยแล้วกันนะครับนาบิวอานานครับน้องใหม่ศึกใหญ่ที่มีสถิติรายการ ONE ลุมพินีไม่ธรรมดาครับด้วยผลงานชนะ สาม ไฟต์จาก สี่ ไฟต์และเพิ่งคว้าสัญญานักกีฬา ONE มูลค่า หนึ่งแสน ดอลลาร์ครับหรือประมาณ สามจุดเจ็ด ล้านบาทมาเมื่อต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา โดยจะประเดิมศึก ONE Fight Night เป็นครั้งแรก โดยการดวลกับทางฟิลิปเป้โลโบนักชกวัย สามสิบเอ็ด ปีจากบราซิลครับเจ้าของตำแหน่งผู้ท้าชิงอันดับ สาม อยู่ใน ranking กติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวทไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ครับนาบิล เอลชลูตุดปอดยอดขุนพลครับวันนี้เจอของแกร่งจากบราซิลที่เคยไปชิงแชมป์โลกกับแฮกเกอร์ตี้มาแล้ว ส่วนอีกคู่นะครับจะเป็นไทยเจอไทยครับเด็ดดวงเล็กเจอนักรบแฟร์เทคทั้งสองเนี่ยเคยเจอกันมาแล้วหนึ่งหนครับโดยผลการแข่งขันภาคแรกในศึก ONE ลุมพินี สี่สิบเอ็ด เมื่อเดือนพฤศจิกายนปี หกหกเนี่ยเป็นทางนักรบที่ทำแสบครับหยุดสถิติไร้พ่ายของเด็ดดวงเล็กมาได้ โดยการกดหมัดชนะ ที เค โอ ในยกสุดท้ายนะครับนี่ก็จะเป็นภาคสองของทั้งคู่นะสำหรับคู่นี้ ส่วนนักชกไทยอีกคนคือเฟอร์รารี่ครับจะเจอกับทางริมิทีริมิทีคอฟตุนนะเป็นมวยอันตรายจากรัสเซียครับเขาคว้าโอกาสทองในการแจ้งเกิดบนเวที ONE ด้วยการเข้ามาเสียบแทนฟิลิเป้โลโบครับที่ถูกสลับให้ไปเจอกับน้องนาบิลก่อนเนาะเฟอร์รารี่ครับเขาก็เป็นยอดมวยไทยเหมือนกันเคยได้ยอดมวยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ในเวทีใหญ่ในกติกานี้มาหลายปีแล้วครับก็เข้าไปอยู่ค่ายแฟร์เทคค่ายดี คู่นี้จะสู้กันมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทครับก็เอาใจช่วยเฟอร์รารี่นักชกไทยของเราด้วยนะครับนอกไปจากนั้นยังมีเจ้าแลมโบเล็กจากทางเครกโคลี่นั่นแหละครับเครกโคลี่เนี่ยอายุ สามสิบเอ็ด ปีจากไอร์แลนด์นะครับสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ล่าสุดแกแพ้น็อกเสือแบ็กนั่นแหละครับก็ต้องมาลองดูมาวัดกันครับมาแจ้งเกิดได้ไหมในการชนะแลมโบเล็กก็ถือว่าจะพลิกชื่อเสียงได้เหมือนกันส่วนแลมโบเล็กครับก็ต้องพิสูจน์ผ่านด่านนี้ให้ได้ครับก็จัดตัวไม่ได้โหดมากนักมาให้สู้ด้วยมีอาลีฟครับอาลีฟเจอกับทางซากาเรียครับเป็นมวยไทย catchweight เหมือนกันครับคู่นี้คือคู่นี้ทองพูนแกป่วยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องถอนออกเอาซากาเรียมาแทนเนาะสู้กันหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ครับซากาเรียเป็นนักชกโมร็อกโกอายุ สามสิบสี่ ปีนะครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล่าสุดแกก็ชนะทองพูนนี่แหละเอาคนที่ชนะทองพูนมาให้สู้กับอาลีฟนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวคราวอัปเดตนะครับรายการของศึกนี้ครับเพิ่มนักชกไทยเข้ามาคู่อื่นก็น่าดูครับไม่ว่าจะเป็นไทกิไนโตะเจออิลิสเมมูดี้ครับแล้วก็เป็น เอ็ม เอ็ม เอ แล้วก็มีคู่รองชิงแชมป์โลกปั้มจับล็อกเนี่ยก็เป็นแดเนียลเคกลี่เจอกับทางเมซ่าบาสโตสครับกดไลค์กดติดตามครับก้าวไปสู่ หนึ่งแสน Subscribe ครับขอบคุณทุกการกดไลค์และการสนับสนุนครับทุกการกดไลค์ก็ถือว่าเป็นการ support วงการมวยเหมือนกันนะครับช่วยอัปเดตกันกับข่าวสารวงการมวยครับเจอกันคลิปต่อไปครับ